เต้าหู้โคตรชีสกรอบนอกนุ่มในชีสยืดจุกๆเต้าหู้ถั่วลูกไก่เหมือนเฟรนช์ฟรายมากโมจิภาคเหนือก็น่ากินอีกหลากหลายเมนูเต้าหู้โฮมเมดสาขาลำปาง
เต้า โม และ พิกัดร้านอยู่โรดเดียวกับเจียพาณิชย์หน้าโรงเรียนอรุโณทัย
กับร้าน Pimtofu ครับนี้มีแต่ความอร่อยเขามีทั้งเต้าหู้ทอดและอบไร้น้ำมันใส่สารกันบูดสีมาจากผักล้วนๆเลยนะ
ชื่อ ไม่ วันนี้ทันหินลิกในตั้งใจมากินเต้าหู้ชีสยืดๆจะบอกเลยว่าตอนทอดในกระทะคือ
ยืด หอมมาก
สู่เขาเปิ้นฮื้อมาชิ้นใหญ่จุกินตอนฮ้อนๆเต้าหู้กรอบนอกนุ่มในเปิ้นใส่ชีสนักทะลักออกมาหอมมันเข้มข้นไอ้ภูมินลองกินบอกเลยฟินเวอร์
ใจ ใน เหือ กินเต้าหู้ร้านนี้ต้องจับคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ดของทางร้าน
เซตรวมนี่ลิกในกินมันเพราะว่ามันคุ้มค่า
ได้ทางเต้าหู้ถั่วลูกไก่จะบอกเลยว่ากรอบมากเลยนะครับ
โปรตีนสูงละอ่อนคนไหนมักเฟรนช์ฟรายต้องมาลองลิกในมักลูกชิ้นเห็ดหอมเด้งๆหนึบหนับ
น้อง เห็ดหอมเต็มคำดีงาม
เต้าหู้
ที่นี่โปรตีนสูงเขามีให้เลือกมากกว่า 9 รสชาติเลยนะครับ
นี่แหละนี่แหละทีเด็ดข้าวปุกงาขนมโมจิภาคเหนือ
ราดน้ำอ้อยและราดนมข้นฉ่ำๆแบบไหนก็เลือกได้เลย
ข้าวปุก
งาขี้ม่อนหอมและรสชาติเป็นเอกลักษณ์เหนียวก่ำสีสวยราดน้ำตาลอ้อยเยิ้มๆคืออย่างฟินเลยจัดก็สั่งออนไลน์เอาได้นะ
ข้าว ใครอยาก Pimtofu
เต้าหู้โฮมเมดสาขาลำปางเขาเด็ดทั้งร้านลองเต้าหู้ชีสยืดเยิ้มๆกันนะครับ
มา